ให้เข้าไป
ทั้งลูกทั้งเมียเอาไป
เราก็ดูด้วยนะครับบอกเขาด้วยสัญญาณไฟขึ้นแล้วครับแค่สิค้ามากครับ
แม่แล้วซุกเมียใส่ได้บัดมาก
จุดแล้วครับท่าน บั้งไฟตะไลสองล้านซุ้มกิ่งทอง หมุนแล้วครับรีบเข้าบังเกอร์
หมุนแล้วครับ
หมุนแล้วครับ
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
เข้าแล้วควันเกียร์หนึ่งถัง
หมุนแล้วครับ
เกียร์สองกำลังจะเข้า วันไหวแล้วนะ
สนั่นหวั่นไหว อีกแล้วครับท่าน
ซุป
กิ่งทอง
ผักพึ่งอย่างสวยงาม
ไอ้เจ้า
ท่านผาสุกเจ้าเมียบอกว่างั้น นั่นละ การผ่าซุกมันค่อยจาง ย่างลายเขาก็ไปต้มใส่น้ำหอน อารอดูร่มครับ กลางสมบูรณ์ไหมครับ
ล่มสองอันเลยแต่
สองล่มเหมือนทิฟฟี่
โอ้เพิ่นบ่มั่นใจใส่ถุงสองสั้น
เอ๋ย